มาทางด้านพระเอกหนุ่มออยธนากันบ้างนะครับหลังจากออกอาการปรี๊แตกนะครับพร้อมจวกกลับแฟนคลับใน ไอ จี นะครับหลังจากที่เขาได้ลงรูปน้องรีนานะครับลูกสาววัยสองขวบแล้วมีคนมองว่าแต่งตัวเลียนแบบน้องมะลินะครับงานนี้พี่ออยถึงกับบอกว่าไม่ชอบให้นำเด็กที่ไม่รู้เรื่องมาเปรียบเทียบกันนะครับพร้อมวอนว่าอย่ามาจับประเด็นให้เด็กดูไม่ดีนะครับโดยหลังจากเจ้าตัวได้ตอบกลับคอมเมนต์ไปด้านแฟนคลับก็ได้ออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
จริงๆแล้วเด็กเขาเขาไม่รู้เรื่องหรอกเนาะ มีแต่ผู้ใหญ่นี่แหละเรามานั่งพูดกันและแต่ไอ้ที่ผู้ใหญ่นี่แหละที่รับรู้ผมก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่เกี่ยวเว้ยเด็กจะเหมือนกันมันก็เหมือนกันทั้งโลกอ่ะการจะก้าวแก่การจะถ่ายรูปการอะไรเงี้ยก็เรื่องปกติอาสมมติว่าบังเอิญบังเอิญไปใส่เสื้อผ้าเหมือนกันก็ร้านเสื้อผ้าเขาก็จะทำมาชุดให้ความเป็นเป็นเราไงเราเป็นพ่อเขาเราก็รู้สึกเฮ้ยเราไม่ชอบ
ถือเป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่แบบว่าเจออะไรอย่างนี้แล้วแบบอื้อหือปี๊ดแล้ว
จริงๆแล้วมันอาจจะมีหลายครั้งนะครับแต่ผมไม่ได้สนใจแต่อันนี้มันเป็นเป็นไอจีเราไง แล้ว เราไม่ใช่ผมคนเดียวที่แบบ อ่านแล้วรู้สึกไม่ดีไงใช่ขอโทษครับก็ไม่มีอะไร
ไม่ได้บล็อกไม่ได้อะไร
ไม่ได้ไม่มีเขาก็เขาก็น่ารักครับเขาก็บอกว่าขอโทษทีเขาว่าอาจจะเจตนาเขาอาจจะแบบ แค่ล้อเล่น